ท่านผู้ชมคะรายการพูดจาภาษาสิริพรเนี่ยนะคะต้อยจะนำเสนอเรื่องราวดีๆกับสิ่งดีๆสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะคะหมายความในเรื่องสุขภาพความสวยความงาม วันนี้ก็มีเรื่องดีๆจะมาเล่าอีกค่ะเผอิญว่าวันหนึ่งคุณอ้อ คุณอ้อนี่ก็คือถ้าเอ่ยชื่อคุณอ้อเนี่ยหลายท่านก็คงจะจำได้ถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำสีผมให้เป็นสีดำได้ภายในเวลาห้านาที วันนั้นตั้งจำได้ว่ารู้สึกจะเป็นหลังวันแห่งความรักหน่อยหนึ่งคุณอ้อเขาก็มาทานข้าวที่ร้าน ไม่ได้มาธรรมดาแต่มาพร้อมกับไอ้ตัวนี้ค่ะ สบู่ก้อนเล็กๆแล้วบอกว่าพี่ต้อยขาคือตอนแรกที่ต้อยเห็นหน้าคุณอ้อก็บอกเอ๊ะคุณอ้อหน้าคุณอ้อตึงจังเลยอ่ะทำไมหน้าดีขึ้นกว่าเดิมเขาบอกอ้อใช้สบู่ค่ะ เดี๋ยวอ้อจะบอกพี่ต้อยบอกโอ๊ยไม่เอาอ่ะเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช้สบู่กับใบหน้าเขาบอกพี่ต้อยขาลองหน่อยเถอะไม่ใช่สบู่ธรรมดานะคะเป็นสบู่ที่สกัดจาก ของธรรมชาติวัตถุดิบจากธรรมชาติวันนั้นคุณอ้อเขาก็อึบหน้าต้อยนะคะล้างหน้าเสร็จ มันตึงขึ้นมาได้ค่ะ มันตึงแล้วมันขาวใสได้เพราะนั้นวันนี้ต้อยก็เลยเชิญคุณอ้อคุณมนชชาโพสีเดชาพัฒน์มานั่งคุยในสวนของเราที่ขนามน้ำสวัสดีค่ะคุณอ้อ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้อย
นี่ไอการที่คุยกันในวันนั้นที่ทำให้เราต้องต่อเนื่อง
ค่ะ
อ่าถ้าโคลสอัพหน้าคุณอ้อนะคะจะรู้สึกว่าคุณอ้อ เขาเรียกว่าอะไรนะตึงขึ้น
ตึงค่ะ
อ่าตึง
เมื่อก่อนนี้จะมีถุงใต้ตาเยอะมากค่ะพี่ต้อย
เต่งตึงขึ้น อ่า
นะคะแล้วก็หน้าอ้อจะเป็นคนที่มีแก้ม
อ่า
ห้อยค่ะ
อ่า
แล้วก็ร่องแก้มจะลึกมากค่ะ
ลึก อ่าดูพอมาเจอคุณอ้อคืนนั้นแม้ในความมืดก็เห็นถึงโอ้โหประกายนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าหนึ่งหน้าใสขึ้น
ค่ะ
เอ่อใต้ตาดีขึ้น
โอ้ยุบเลยค่ะพี่ต้อยปกติอ้อเนี่ยถุงใต้ตาเนี่ยจะห้อยเลยค่ะ
เออแล้วเราเป็นคนทำงานหนักกันทั้งคู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะนอนดึก
ร่องแก้มก็ตื้นขึ้น
ค่ะปกติคือลึกมากค่ะ
แล้วข้อสำคัญก็คือเวลาคนเราอายุมากเนี่ยมันห้อย
ห้อยค่ะตามแรงน้องโน้มถ่วงของโลกค่ะ
ตอนนี้ โน้มถ่วงโลกแต่ตอนนี้ดูดีเลย
ค่ะกระชับขึ้นเฟิร์มขึ้นค่ะ
อ่า แล้วคุณอ้อก็บอกว่าเออพี่ต้อยขาเพราะไอ้สบู่ก้อนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวอ้อจะอยากจะแนะนำให้พี่ต้อยใช้สบู่พี่บอกโอ้โหไม่เอาพี่ไม่ได้ใช้สบู่มากดเขานะคะอ่าก็จับคุณปานทิพย์
ค่ะใช่ ค่ะ
คุณสุชาติสามีคุณปานทิพย์จับพี่ลูกชายพี่
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งเด็กที่อยู่เตาย่าง
หน้าเต่าค่ะใช่
มาทำหน้ากัน
ค่ะโอ้โหเปลี่ยนเลยนะคะพี่ต้อย
เปลี่ยนเลย
จากแบบดำเป็นขวานคว้าหน้าดำอะค่ะ
เออดูขาวขึ้น
ขาวไปเลยค่ะเพราะว่าล้างแค่ส่วนเดียวครึ่งหน้าเท่านั้นเอง
ล้างแค่คนเดียว แล้วข้อสำคัญก็คือมันทำให้ตึงขึ้นได้
ใช่ค่ะยกเลยค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อเรามีของดีเราก็ต้องมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ว่าเวลานี้มันมีเดี๋ยวก่อนเราต้องมาคุยกันถึงเรื่องของ
ส่วนผสม
ส่วนผสมสบู่นี้มันมาจากไหน
ค่ะพี่ต้อย มาจากประเทศมาเลเซียค่ะ
สบู่นี้ท่านได้จากใดมา
จากประเทศมาเลเซียค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะผลิตที่นั่นส่งมาเมืองไทยง่ายมากแต่สูตรเนี่ยนำมาจากอเมริกาค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นสูตรของอเมริกาเขาแต่ว่ามาผลิตที่ประเทศมาเลเซีย
เป็นสูตรของอเมริกาค่ะ ที่มาเลเพราะจะมาทำตลาดที่เมืองไทยคือจะใกล้
อ๋อ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตัววัตถุดิบตรงนี้มันก็ต้องมาจากอเมริกา
สินค้าจะได้ไม่ขาด ค่ะใช่ค่ะ
นี่นะคะก็จะถือให้ดูว่านี่คือภายใน
จากแถบยุโรปค่ะ
หลังจากที่เราแกะกล่องแล้วอ่ามันมันมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะเออเห็นสีดำๆเนี่ยค่ะพี่ต้อยมองดูแล้วอุ้ยตายเหมือนหินลับมืดเนาะ
โอ้หน้าเราจะดำไหมเออเหมือนหินลับมีด
ใช่เหมือนหินลับมืด ค่ะดำๆอย่างนี้มีส่วนผสมของโคลนค่ะโคลนนี้ไม่ได้โคลนบ้านเราค่ะโคลนจากทะเลสาบน้ำจืดแถบยุโรปตะวันออก
โคลน อ่า อื ม ค่ะ
ปกติอ้อเองก็ทำเรื่องสวยๆงามๆเป็นเจ้าของเสริมความงามอยู่แล้ว
อ่าอ่า ฮะ
ค่ะนะคะจะมาร์กหน้าทีนึง
โคลนจากทะเลน้ำจืด
ค่ะแถบยุโรปตะวันออก
ทาง ยุโรปตะวันออก
ค่ะเขาสะสมชีวภาพแล้วก็พวกพืชต่างๆ
มันถ ถา
เกินสามหมื่นปี
มันถมแล้วถมอีก
ถมแล้วถมเล่าเกินสามหมื่นปีค่ะพี่ต้อย
เออ
กลิ่นถึงหอมธรรมชาติมากเลย
ไม่ตอนแรกที่พี่ตัดสินใจจะให้ทดลองกับหน้าพี่เพราะอะไรเพราะกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
เพราะสัมผัสกลิ่นนะคะท่านผู้ชมคะ
ติดใจเลยใช่ไหมคะ
กลิ่นเนี่ยเราบอกได้เลยว่าไม่ใช่กลิ่นแบบ
เคมี
ไม่ได้กลิ่นปรุงแต่ง
ไม่ใช่กลิ่นเคมีค่ะ
ไม่ได้กลิ่นปรุงแต่งมันเป็นกลิ่นจากสารธรรมชาติเหมือนเราไปไหนแล้วเจอไอ้กลิ่นแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะพวกพืชพวกดอกไม้อะไรต่างๆ
อ่ามันเป็นกลิ่นธรรมชาติที่สุดเลย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
แล้วก็มีไข่มุกสกัดทำให้หน้ากระจ่างใสค่ะ ล้างครั้งแรกเลยไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหน้าขาวแบบมากเลยอ่ะอย่างลูกชายของพี่ต้อยวันนั้นก็ล้างนะคะคืนนั้นโอ้โหหน้าขาว
อ๋อ อ๋อ ใช่เขาเพิ่งบวชมานี่หน้าดำจนปรากฏว่า
ค่ะใช่ค่ะ
มันมีสารสกัดของไข่มุก
ไข่มุกสกัดค่ะ
มันมีเอ่อตัวโคลน
เอ่อ โนนิค่ะลูกยอจากเกาะตาฮิติ
เอ่อยังมีส่วนผสมตัวนี้อยู่
ค่ะ มีส่วนผสมก็ลดการอักเสบของสิวด้วยถ้าเป็นฝ้านี้ภายในหนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อ อืม
จะค่อยๆจางเพราะเนื่องจากว่าโคลนเนี่ยเขาเร่งรัดในการผลัดเซลล์
ค่ะ
ของเราไม่ได้ล้างธรรมดานะคะพี่ต้อย
ค่ะ
ล้างแล้วทิ้งไว้สามนาทีเหมือนมาร์กหน้า
เออ
ปกติการมาร์กหน้าเนี่ยจากโคลนแถบยุโรปตะวันออกหน้าหนึ่งประมาณเกือบพันบาทนะคะ เกือบพันบาทค่ะในการมาร์กหน้าแล้วเวลามาร์กเนี่ยจะเว้นรอบดวงตา
เออ ค่ะ อ่าใช่
มาร์กไม่ได้ค่ะแต่สำหรับสบู่
ตัวนี้
โคลนมหัศจรรย์ของเรานี้มาร์กได้เลยค่ะ
โคลนมา อ่า
ค่ะโดยการวนใต้ตา
อ่าเห็นเห็นคุณอ้อทำให้พี่เนี่ยคือวนอย่างเงี้ย
แล้วทิ้งไว้ ค่ะวนเป็นก้นหอยขึ้นไป
วนไปทั่ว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 แล้วก็วนใต้ตา
ใต้ตาด้วยค่ะ
นะอ่าแล้วก็ดึงขึ้นให้ตามันขึ้น
ล่ะแล้วก็ดึงขึ้นค่ะดึงขึ้นค่ะให้ขึ้นค่ะหน้าผากที่มีร่องมีรอยนะคะแล้วก็นวดโกยขึ้นค่ะแก้มก็เหมือนกันค่ะนวดโกยขึ้นค่ะ
เออ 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 เออเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยคือสิ่งแน่ๆคือว่ามันมาจากโคลน
ห้าสามนาทีค่ะ ค่ะ
จาก
ทะเลสาบน้ำจืดแถบยุโรปตะวันออก
ทะเลสาบน้ำจืดแถบยุโรปตะวันออกซึ่งถาโถมกันมาเป็น
ค่ะ เกินสามหมื่นปี
สามหมื่นปี
ค่ะ
มาผสมกับ
มีออกซิเจนไหลเวียน
อ๋ออันนั้นแน่นอนเลย
ค่ะทำให้หน้าเรามีการไหลเวียนของเลือดไงคะความเป็นสาวก็กลับมาค่ะหน้าจะใส
อ่า อ่า <laughs> นะ
ดูอ่อนเยาว์
เออแล้วยังมีไข่มุกเข้าไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะลุ้มขนกระชับค่ะ
อืม อ่า
กระจ่างใส
นี่
ค่ะ
ถ้าเราพูดอย่างนี้นะท่านผู้ชมบอกโอ้พูดกันไปอย่างนั้นแหละไม่ได้เห็นของจริงเลยเราขอ
<laughs> ค่ะ
พรีเซนเตอร์อาสาสมัครสักท่านหนึ่งนะคะที่นั่งดูอยู่แถวนี้
อ๋อค่ะ ยินดีค่ะยินดีเลยค่ะ
เอามีสุภาพบุรุษท่านหนึ่ง
อ๋อค่ะคุณ
อ่า
คุณนพพรค่ะคุณนพ
อ่าคุณนพพรเชิญเลยค่ะคุณนพพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแล้ววันนี้เราได้พรีเซนเตอร์
ค่ะ
ดีนะคือคุณนพพรที่ดีว่าเป็นคนสูงวัยหน่อยไม่ใช่ว่าแก่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หมายความมีอายุหน่อยเพราะนั้นร่องรอย จะจะปรากฏให้เห็นมี
จะมีตีนกา
มีตีนกามีถุงใต้ตา
ถุงใต้ตา ค่ะและหน้าค้ำ
แล้วหน้าคล้ำ
มันด้วยค่ะพี่ต้อย
เราทดลองกันเลยเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาท่านผู้ชมคงใจจดใจจ่อเอาละค่ะนี่คือสบู่ยี่ห้อ
รูขุมขนกว้าง ค่ะ ค่ะ สบู่ เอ่อ BSY ค่ะ
อ่านะคะอ้าวนะคะ
สปริงคริสตัล
สปริงคริสตัล
คริสตัลค่ะหรือโคลนมหัศจรรย์
โคลนมหัศจรรย์อ้าวเราทดลองเลยเอาค่ะเริ่มต้นด้วย
ค่ะ ก็คือใช้สบู่ถูกับฝ่ามือใส่น้ำไปเล็กน้อยค่ะ
พูดง่ายว่าทำให้สบู่เปียก
ค่ะทำให้สบู่เปียกค่ะ
ถูกับฝ่ามืออันนี้ฝ่ามือคุณอ้อเขาล้างมาแล้วนะคะ
ค่ะล้างมาแล้วค่ะสะอาด
ล้างมาแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวมีผ้าให้
ก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ ทีนี้ต้องทำให้หน้าของ ของผู้ที่เราจะผู้ผู้ผู้ที่จะถูกสาธิตที่เปียกก่อนไหม
เออก็คือเดี๋ยวอ้อจะเอาเอาน้ำไล้ไล้ค่ะจะไล้ค่ะ
เอาน้ำเนี่ย ไล่หน่อยนะคะอ้าวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลย
โทษนะคะ ค่ะก็จะใช้สบู่เนี่ย
นะคะ
เอ่อล้างเกลี่ยไปจนทั่วก่อนนะคะ
ค่ะ
ครึ่งหน้านะคะ
ครึ่งหน้า
อ้อจะล้างให้แค่ครึ่งหน้านะคะพี่ต้อย
อ่าเพื่อพิสูจน์พิสูจน์ให้ดูว่าจะเป็นยังไงอ้าวค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ อันนี้หน้าเปียกๆแล้วนะคะเดี๋ยวขอ
อ่า หน้าเปียกแล้ว